ค่ะพี่น้องชาว Media Force นักสู้เปลี่ยนระบอบเดินหน้าสู่สาธารณรัฐทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหนึ่งร้อยเรื่องของในหลวงที่คนไทยไม่รู้ค่ะก็จะพบกับคุณลุงสนามหลวงนะคะวันนี้วันที่สามพฤษภาคมแล้วนะคะ วันนี้หัวข้อที่จะมาพูดคุยนั้นนะคะก็เป็นหัวข้อที่สำคัญอีกแล้วนะคะเพราะเป็นเรื่องที่บางครั้ง เราฟังจนชินชาค่ะพี่น้องว่าเป็นไทยนะคะแล้วก็ต้องเชิดชูความเป็นไทยนะคะแล้วก็แบบสากลนั้นมันเป็นแบบพวกฝรั่งมังค่านะเราเป็นไทยเราไม่เหมือนใครนะแล้วก็วันนี้นะคะทูตนานาชาตินะที่ไปฟังเรื่องร่างรัฐธรรมนูญก็คงหูชาไปด้วยเรื่องว่ารัฐธรรมนูญนี้ฉบับนี้มันเหมาะกับคนไทยมันเหมาะกับวัฒนธรรมไทยนะคะเป็นเรื่องแบบไทยๆที่คนไทยต้องอยู่กันแบบนี้นะคะถ้าไทยแปลว่าเผด็จการราชาชั่วแบบนี้นะคะเราไม่เอาดีกว่านะพี่น้องไม่เอาแล้วนะแบบนี้ค่ะ กันแล้วค่ะเดี๋ยวจะเชิญคุณลุงมาเลยนะพี่น้องก็เข้ามากันอบอุ่นแล้วนะคะ คุณลุงเข้ามาแล้วสวัสดีค่ะคุณลุง บางคนแทบจะไม่ทันคิดเลยนะคะเพราะว่าดูเหมือนกับเราได้ยินทั้งวันนะที่เขาพยายามกรอกหูเราว่าเราเป็นไทยเราต้องไม่เหมือนใครอะไรแบบนี้นะคะคุณลุงค่ะ
ไอ้ที่เราต้องมาพูดเรื่องพวกนี้เนี่ย เพราะว่ามันมีการโฆษณาชวนเชื่อนะ ทำให้เราหลงเคลิบเคลิ้ม ก็เหมือนเอกราชครับนะเคารพธงชาติ วันละสองครั้งเนี่ย แล้วก็ไม่ได้เจริญอะไรเลยนะเคารพ คือประเทศที่ไม่เจริญมันจะเน้นเรื่องชาติ นะประเทศที่เจริญ เขาจะเน้นเรื่องมนุษยชาตินะครับ ต่างกันมากครับชาติมนุษยชาติเนี่ย ชาติไม่รู้มันมาจากไหนนะเราต้องภูมิใจในความเป็นไทย ที่ไม่เหมือนใคร มันไม่เหมือนครับเพราะที่อื่นเขามีการเลือกตั้งแต่มึงไม่มี ที่อื่นเขาเคารพ ในประชาชนเคารพในความเสมอภาคเคารพในสิทธิเสรีภาพแต่คุณไม่เคารพอ่ะ คุณเห็นประชาชนเป็นแค่ฝุ่นเป็นต่ำกว่าเดรัจฉานของคุณต่ำกว่าคุณทองแดงอ่ะ แล้วคุณจะภูมิใจอะไร เหมือนหมาหางด้วนอ่ะพูดง่ายๆ คุณหางด้วนคุณภูมิใจว่าคุณหางด้วนอย่างนั้นเหรอ คุณภูมิใจในความพิกลพิการความ ไม่ไม่เหมือนเขาอ่ะ ภูมิใจในความผิดปกติแล้วคุณว่ามันเป็นเรื่องปกติใช่ไหม คุณล้มการเลือกตั้งเป็นเรื่องปกติใช่ไหม บ้านเมืองเรามีทั้งคนดีคนชั่วครับ แต่ถ้ามาจากประชาชนชั่วหมดเลย ถ้ามาจากกษัตริย์นี่ดีหมดเลยครับยึดอำนาจก็ดีครับตัดสินเฮงซวยก็ดีครับ ไปอมเพชรซาอุก็ดีครับ ไปฆ่าคนที่เข้ามาสอบเพชรซาอุก็ดี ดีหมดเลยอ่ะ ยึดอำนาจหรือว่าหน้าด้านๆมาแก้ต่าง เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญโจรเป็นเรื่องดีครับไม่เห็นด้วยติดคุก ออกพรบอะไรประชามติ ถ้าเห็นด้วยไม่เป็นไรไม่เห็นด้วยโดนครับไม่ใช่พรบประชามติอย่างเดียวนะ หนึ่งหนึ่งหก ก่อความไม่สงบ หนึ่งหนึ่งหกนี่เขาใช้ในการล้มล้างประชาธิปไตยนะ แต่ไอ้พวกเผด็จการล้มล้างประชาธิปไตยไม่ใช่หนึ่งหกจับพวกฝ่ายประชาธิปไตยคิดดูมันหน้าตาขนาดไหน มันทำถูกเป็นผิดทำผิดเป็นถูก หนึ่งหนึ่งหกเขาใช้จับกบฏครับไอ้พวกชัตดาวน์แบงคอกล้มการเลือกตั้ง ไม่ยอมให้มีคนไปเลือกตั้งเนี่ยอันนี้แหละครับหนึ่งหนึ่งหกไม่ใช้ ประชาชนเรียกร้องความเสมอภาพเรียกร้องสิทธิเสรีภาพ มันเอามาใช้อะ เพราะฉะนั้นเราต้องพูดถึงความเป็นไทย ไอ้คำพูดโอ้อวดที่ดูถูกมนุษยชาติดูถูกคนอื่น ดูถูกเพื่อนบ้าน ยกย่องยีนยกย่องเผ่าพันธุ์ของตนว่าดีเลิศประเสริฐศรี ถามจริงๆว่าคนไทยมันมาจากไหนกันแน่ คนไทยคืออะไร <laughs> มันดีกว่าคนชาติอื่นมันฉลาดกว่านะ สมัยฮิตเลอร์นะครับเอาพวกอารยันนะนะ คือเรียกว่าจะเลี้ยงเผ่าพันธุ์ที่ดีที่สุดเขาเชื่อว่าคนเยอรมันเป็นชนที่ดีที่สุด ทำไม ผมคิดว่ามันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นหรือเปล่าเนี่ย แล้วสมัยนี้นะครับทั่วโลกเนี่ย เขาห้ามกีดกันห้ามดูถูกเชื้อชาติครับไอ้พวกบ้าเชื้อชาติเนี่ย เดี๋ยวนี้คุณแข่งฟุตบอลคุณไปเรียกไปดูถูกเชื้อชาติไม่ได้นะ โดนใบแดงโดนปรับโดนไล่ออกทันทีเลยนะครับ เนี่ยคือมันเป็นขี้ฝุ่นใต้ตีนในยุคเผด็จการแช่แข็งคสช ควายสมชื่อเนี่ย แล้วไปยังไปดูถูกคนอื่นเขาอีกว่ามันดีกว่า มันเด่นกว่า เราจึงต้องมาถามเพราะว่า ไอ้ความเป็นไทยเนี่ย มันน่าภูมิใจอย่างที่พวกท่านคุยโม้โอ้อวดจริงๆอย่างนั้นหรือ และความเป็นไทยนะ มันน่าภูมิใจจริงๆจนถึงปัจจุบันอย่างที่เห็นเห็นแค่ไหนเพียงใด แล้วที่สำคัญนะครับไอ้ความเป็นไทยที่คุณให้ภูมิใจเนี่ย มันจะส่งผลอำนวยผลต่ออนาคตของประเทศชาติ ต่อพี่น้องลูกหลานคุณเนี่ย ที่อยู่บนพื้นแผ่นดินเนี่ย มันจะไปยังไงกันแน่ มันน่าภูมิใจไหม มันน่าเป็นห่วงไหม พม่าเขาแช่แข็งมาห้าสิบปีเขาจะข้อสรุปแล้วเขาว่ามันไปไม่รอด เต็งเส่งต้องไปบวชแล้วนะ เขาตื่นแล้วเขารู้แล้วอ่ะ คุณเจริญกว่าเขาแต่คุณไม่รู้อ่ะ มันเป็นเพราะอะไรครับ เป็นเพราะความใจแคบหรือเปล่า อาจารย์ด็อกเตอร์ชาญวิทย์เกษตรศิริ เคยไปปาฐกถาเรื่องไอ้ความเป็นไทยมีไม่มีเนี่ยนะ เป็นคนไทยเป็นใครมาจากไหน อาจารย์ชาญวิทย์ท่านพูดไว้ก็ฟังดูก็สนุกดีนะครับ อาจารย์ท่านบอกว่า ถ้ามีใครสักคนถามคำถามนี้ เรื่องคนไทยเป็นใครมาจากไหน ซึ่งคงจะมีสติไม่ค่อยดีที่ถาม ถ้าถามว่าความเป็นไทย มันมีจริงอยู่หรือเป็นใครมาจากไหนเนี่ย อาจารย์ว่ามันคงจะมีสติไม่ค่อยดีครับที่ถามเรื่องความเป็นไทย คนส่วนใหญ่ก็คงต้องตอบครับว่าไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้จริงๆว่าคนไทยมันเป็นใครมาจากไหนไม่รู้ครับ แต่ถ้าคุณไปถามนักเรียนนิสิตนักศึกษานะที่มีคะแนนด้วยนะถ้าเป็นข้อสอบเป็นคำถามเนี่ย ที่คุณจะต้องตอบเพื่อเอาคะแนนเนี่ยนะ คุณก็จะต้องตอบนะครับบังคับให้ตอบ คนไทยคือใครครับ คนไทยคือคนที่พูดภาษาไทยเออใช่ นับถือศาสนาพุทธ อันนี้น่าสงสัยว่านับถือพุทธจริงหรือเปล่านะ มีเชื้อชาติไทยครับ มันอยู่ตรงไหนว่าเชื้อชาติไทย และรักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ และอาจจะแถมด้วยการบอกว่าคนไทย ต้องเป็นคนดีมีคุณธรรม พร้อมที่จะตอบแทนคุณแผ่นดินครับอันนี้เป็นคำพูดของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ครับ ตัวแทนของกษัตริย์ภูมิพลคนที่วางแผนยึดอำนาจหลายครั้งหลายหนเนี่ยแหละ คนที่ทำหน้าที่บอกว่า ทหารคือม้าพระราชาคือเจ้าของข้อครับทหารเป็นของพระราชาไม่ใช่ของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง แล้วต่อมาก็จะมีการเพิ่มเข้าไปหน่อยครับ คนไทยคือคนที่มาจากภูเขาอันไตและอาณาจักรน่านเจ้าสุโขทัยอยุธยารัตนโกสินทร์ ว่ากันไป ถ้าจะมองจริงๆนะครับ ผืนแผ่นดินนี้สุวรรณภูมิเนี่ยไอ้ตรงที่เรายืนอยู่เนี่ย บางส่วนกรุงเทพนี่เมื่อก่อนอาจจะเป็นทะเลอยู่นะครับ มันก็ค่อยตื้นขึ้นมาเนี่ยนะ เอาจริงๆแล้วเนี่ยสืบไปสืบมาก็เป็นพันเป็นหมื่นปีครับมีมนุษย์อยู่ที่นี่ แต่ไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรือเปล่านะ เป็นมนุษย์พันเขาเรียกมนุษย์ปักกิ่งครับ ผมไม่รู้ทำไมเขาเรียกปักกิ่งนะเพราะว่าเจอทีแรกเจอที่ปักกิ่งหรือเปล่าไม่รู้นะ อันนั้นทฤษฎีใหม่คือเจอจริงๆนะครับ ที่เราได้ยินกันบ่อยคือบ้านเชียงเป็นพันๆปีนะอีสานเนี่ย อีสานนี่มนุษย์ถ้ำอยู่เลยนะครับฟินสโตนอยู่ที่นี่นะ <laughs> พวกเอมม่าฟินสโตนเนี่ยเบอร์นี่เนี่ยอยู่ที่นี่นะครับ ไดโนสงไดโนเสาร์ใช่ไหม ที่ขอนแก่นเนี่ย มีคนด้วยนะครับกาญจนบุรี มันมีคนอยู่ตรงนี้แล้วไม่ได้มาจากอะไรตอนต้งตอนใต้ จักรพรรดิอะไรจินซีฮ่องเต้ไล่เนี่ย มันมีอยู่ครับส่วนหนึ่งไอ้ส่วนที่ไล่มาก็มีนะแต่แต่เดิมมันก็มีอยู่แล้ว มีอยู่มานานแล้วครับเพราะว่าแถวนี้มันอยู่ได้ มันมีป่ามันเป็นป่าเบญจพรรณสารพัด ซากโบราณเก่าแก่บ้านเชียงอุดรธานีเอา ซี สิบสี่ นะครับคาร์บอนทดสอบ อายุนี่ห้าหกพันปีนะครับ มันก่อนสมัยพุทธเจ้าอีกนะ แล้วกลุ่มคนพวกนี้นะครับไปตรวจเลือดแล้วเนี่ย มันคล้ายๆกับคนภาคใต้ในชวานู่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะมันมีทฤษฎีหนึ่งครับ คนชาติไทยเก่าๆเนี่ยไม่ได้ จากเหนือลงมาใต้นะครับ มันอพยพจากใต้ขึ้นไปเหนือก็มีนะเออ จากเกาะชวามาอยู่ที่ทางนี้ อันนี้ก็คือส่วนหนึ่ง พอลงมาหน่อยหนึ่งเนี่ย มันมีมาสามสี่พันปีห้าพันปีค้นพบสารพัดเครื่องใช้ อันนี้พูดให้ฟังว่ามันไม่ใช่สุโขทัยมันเก่ากว่านั้นอีก ถ้าถอยล่นลงมาอีกหน่อยนะครับลงยุคสองพันปีนี่มันก็มีการขุดพบนะครับ ที่สำคัญที่สุดนะที่ตำบลคันธุรีอำเภอท่าชนะสุราษฎร์ธานี ค้นพบรูปเท้ากุเวนนะครับ เป็นเนื้อกระเบื้องนะ ที่จังหวัดยะลาถ้ำคูหาพิมุก เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เป็นหลักฐานยืนยันครับว่า มีกษัตริย์อยู่จริงชื่อท้าวกุเวนหรือพญาแถนนะครับ กรุงพรหมทัต ตอนนั้นเขาเรียกอะไรครับเขาเรียกสราชอาณาจักรเทียนครับ แผ่นดินนี้เนี่ย เมื่อประมาณ สองพัน ปีก่อน ปกครองระบอบสราชอาณาจักรนะครับ มันเป็น United Kingdom มันมีอาณาจักรแต่ละส่วน มีนายก มีพระราชามีจักรพรรดิมีมหาจักรพรรดิ เขาปกครองแบบระบบสหพันธรัฐ มันมีมาแต่เดิมสมัยพระถังซัมจั๋งเนี่ย พระถังซัมจั๋งนี่ที่เราฟังเรื่องไซอิ๋วเนี่ยนะ อัญเชิญพระไตรปิฎกฮ่องเต้เมืองจีน ให้พระถังซัมจั๋งไปอัญเชิญพระไตรปิฎกจากประเทศอินเดีย สมัยนั้นก็ประมาณพันกว่าปีก่อนน่ะ ในปีพ.ศ. หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อนเนี่ย พระถังซัมจั๋งหรือพระชวนชางนี่นะครับ เดินทางจากจีนไปนาลันทา แล้วฮ่องเต้บอกให้บันทึกเรื่องราวเพื่อจะมาทำบินเบิกเงินนะนะเอาง่ายๆฟังเป็นภาษาสมัยใหม่ พระถังซัมจั๋งนี่เดินทางไปนาลันทาเป็นเชื้อพระไตรปิฎก แล้วก็เขียนบันทึกครับเพื่อทำใบเบิกเงินว่าไปไหนเจออะไรบ้างนะ แกเขียนนะครับเป็นภาษาสำเนียงจีนนะ เมืองชีลีชาตอลอเออ ก็คือชาติตะลู ตุยลอปอติอ่า คือทวาราวดีนะครับ ออกเป็นสำเนียงจีนนะ อีขังนาปุลอคืออีสานนปุระ กามลังกามอฮอจอมปาก็คือมหาจำปา เยี่ยมวอนาเจ้าคืออาณาจักรคีรีรัตน์ อันนี้แหละครับสมัยนู้นเนี่ยพระถังซัมจั๋งเดินทางผ่านดินแดนตรงนี้แหลมทองนี่นะครับ แล้วมีหกประเทศรวมกันเป็นสหราชอาณาจักร เพราะฉะนั้นรูปแบบการปกครองมันเป็นสหราชอาณาจักรเป็นอาณาจักรเป็นแคว้นเป็นเมือง มีมหาจักรพรรดิสูงสุดนะครับปกครองสหราชอาณาจักร รองลงมาคือมีจักรพรรดิทำหน้าที่ควบคุมกองทัพประจำการแล้วก็มีมหาราชามีราชา นี่คือรูปแบบการปกครองในสมัยพระถังซัมจั๋งผ่านดินแดนตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นประเทศไทยเป็นหนึ่งเดียวแบ่งแยกไม่ได้มันมีสมัยไหน สมัยรัชกาลที่ห้าระบบ Absolute Monarchy ทุกอย่างขึ้นกับส่วนกลางคือกรุงเทพ แม้แต่พระต้องขึ้นกับส่วนกลางนะครับ มีพรบสงฆ์ ทุกอย่างเนี่ยมันยกเลิกหมดเลยความเป็นพื้นเมืองอ่ะ เพราะฉะนั้นการที่มีคนเสนอนะครับ อาจารย์หวานหรือใครๆเสนอเป็นสารัฐเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาครับย้อนไปสู่อดีต อดีตเขาปกครองแบบนั้นครับเขาเคารพในความเป็นมนุษย์ เคารพในความแตกต่างเคารพในอัตลักษณ์หรือลักษณะเฉพาะถิ่น บางคนบอกว่าเสนอเป็นสหพันธรัฐได้ไหมก็ได้ครับ คำว่าสาธารณรัฐ Republic เนี่ยมันเป็นคำกลางๆนะครับ เพราะว่าจริงๆนะคนในประเทศนี้มันมีความแตกต่างกัน แต่มารวมเป็นประเทศอย่างอเมริกาทำไมก็เป็นอันดับหนึ่งของโลก ทั้งทั้งที่เขาเป็นสหรัฐนะครับรัฐคือประเทศ United States คือแต่ละรัฐมันรวมกันแต่ละรัฐมีความแตกต่างครับ เขาเคารพในความแตกต่างทำไมเขาเข้มแข็งเนี่ย เข้มแข็งที่สุดในโลกคืออเมริกานะครับ ทั้งทั้งที่เขาเป็นสหรัฐ เขาไม่ใช่รัฐเดียวแบบไทยนะครับ รัฐเดียวแบบไทยเนี่ยมันไม่เคารพความแตกต่าง รัฐเดียวแบบไทยที่ทุกอย่างอยู่ที่กรุงเทพครับ ทุกอย่างใช้จ่ายที่กรุงเทพรวมศูนย์ที่กรุงเทพ ซึ่งมันผิดนะ มันไม่เคารพในความเท่าเทียมอ่ะ แล้วยังมีหน้าบอกว่าเป็นอันหนึ่งเดียวกันแบ่งแยกไม่ได้ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เป็นอันหนึ่งอันเดียวนะ มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวอยู่ที่เดียวคือกรุงเทพครับ ที่อื่นเนี่ยโดนมากดหัวหมด เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อครับไอ้ตรรกะที่ว่า เราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแบ่งแยกไม่ได้ประเทศไทยไม่เคยมีไม่ใช่ครับประเทศไทยมันเป็นสหราชอาณาจักรมาตลอดนะครับ เป็นการปกครองแบบสหพันธรัฐมาตลอด ตั้งแต่สมัยนู้นน่ะ สมัยอาณาจักรศรีวิชัยทวาราวดีแล้วสมัยพระถังซัมจั๋งเดินทางผ่าน ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด หนึ่งพันสี่ร้อย ปีก่อนก่อนสุโขทัย ก่อนสุโขทัยประมาณสักหกร้อยปีมั้ง ดังนั้นเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับในอีกชั้นหนึ่งอะนะ มันไม่ได้เกิดสมัยสุโขทัยมันมันมีก่อนหน้านั้นแล้วมันมีการปกครองมา ทีนี้ก็เลยอ้างครับเอาง่ายๆมักง่ายบอกว่าอ้าวประเทศไทย มีตอนไหนมีตอนประดิษฐ์อักษรไทย คือพ่อขุนรามคำแหงซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่ ไม่ได้ประดิษฐ์อะไรครับมันก็เป็นภาษามันมาอย่างนั้น มันเป็นภาษาที่ดัดแปลงมาเท่านั้นเอง เป็นภาษาก็กึ่งๆเขมรกึ่งๆลาวปนกันมา แล้วตอนหลังนี่ก็มาทำให้มันต่างออกไปครับเพื่อสร้างความแตกต่าง